คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีความเคลื่อนไหวคดีของบิ๊กโจ๊กอย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวจะมีการออกมาเปิดเผยของทางทีมทนายของบิ๊กโจ๊กเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางการเงินจากเว็บพนันออนไลน์ไปยังตำรวจ อีกหลายนายแล้วก็ก่อนหน้านี้ระบุว่าเนี่ยมีเส้นทางการเงินไปยังตำรวจหลายนายเลยแต่ไม่มีการดำเนินคดีเกิดขึ้นเลยล่าสุดวันนี้ได้มีการแถลงชี้แจงแล้วนะครับเปิดเส้นทางการเงินจากเว็บพนันออนไลน์ที่เข้าสู่บัญชีของตำรวจโดยตรง จากการแถลงเนี่ยระบุว่ามีมากถึงสามสิบสี่บัญชีครับแล้วก็มากไปกว่านั้นว่าคือยังไปตรวจสอบเจอเงินโอนไปถึงบัญชีญาติของตำรวจชั้นผู้ใหญ่อีกด้วยครับ เส้นเงินที่เป็นปัญหาหลักๆของเรื่องนี้นะครับอยู่ที่เส้นเงินของพิมพ์วิไล ซึ่งเป็นผู้บริหารของเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master ซึ่งโอนตรงไปสู่บัญชีของนายตำรวจทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบสี่บัญชี รวมไปถึงยังแบ่งย่อยๆไปยังบัญชีของผู้สื่อข่าวแล้วก็ญาติของตำรวจระดับสูงด้วยครับ เห็นว่ารวมแล้วเนี่ยหลายสิบล้านบาททีเดียวครับ ทีมทนายพยายามอธิบายและชี้ให้เห็นนะครับว่ามีเพียงสามบัญชีสุดท้ายตั้งแต่บัญชีที่สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ซึ่งเป็นบัญชีของลูกน้องพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ที่ถูกระบุ ไว้ในหมายจับนะครับที่สน.เตาปูนสามบัญชีครับขออภัยสามสิบสอง สามสิบสามและสามสิบสี่นะครับ สามบัญชี มีความพยายามที่จะเชื่อมโยงมาให้ถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ แต่ว่าอีกสามสิบเอ็ดบัญชีที่เหลือคือตั้งแต่บัญชีที่หนึ่งเรื่อยมาจนถึงบัญชีที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ทนายความบอกว่ากลับยังนิ่ง และไม่ถูกดำเนินคดี พร้อมกันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยจงใจปกปิดข้อมูลและเป็นการทำงานโดยมิชอบ ก่อนหน้านี้พิมพ์วิไลยังเคยได้ร้องต่อ ดี เอส ไอ ว่าเคยถูกเจ้าหน้าที่เรียกรับเงินซึ่ง ดี เอส ไอ ขอข้อมูลจากทีมพนักงานสอบสวนไปเนี่ยหลายครั้งแต่ไม่ได้รับข้อมูล ทางทนายระบุบอกว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านได้ให้นโยบายกับทีมทนายความบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยขอให้ไปยื่นร้องเรียนต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทำการตรวจสอบการทำหน้าที่ของพนักงานสอบสวนด้วยครับ
หลายๆภาคส่วน หลายๆรายละเอียดโดยเฉพาะเส้นทางพวกนี้ ถามไปยังพนักงานสอบสวนว่าได้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออย่าง
ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็มีกรณีเรื่องของที่มาที่ไปของใบอนุโมทนาบัตร ทำบุญกฐินพระราชทานที่วัดสารปูนซึ่งถูกเผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับทางทีมทนายความเนี่ยก็อธิบายนะครับบอกว่ามาจากเงินของผู้มีจิตศรัทธาท่านหนึ่งครับ คือนางสาวหลุย มอบให้กับพันตำรวจโทคริสปริยเกต จำนวน สองแสน บาท โดยการโอนเข้าบัญชี จากนั้นครับมีการคุยกันทางไลน์ครับเพื่อส่งชื่อไปยื่นขอออกใบอนุโมทนาบัตรเพราะว่าเป็นเจ้าของเงินตัวจริง จากนั้นพันตำรวจโทคริสก็โอนเงินทำบุญไปให้กับพระอาจารย์ที่วัดพร้อมกับแจ้งรายละเอียดต่างๆทั้งหมด รายการทำบุญนี้นะครับทนายบอกว่าจึงไม่เกี่ยวกับใบอนุโมทนาบัตรของบิ๊กโจ๊กที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งตำรวจได้ทำการตรวจยึดเอาไว้ พร้อมกันนี้ยืนยันว่าวันที่ทำบุญเนี่ยบิ๊กโจ๊กได้ทำบุญเป็นเงินสดส่วนตัว มีความพยายามที่จะเชื่อมโยงเส้นทางการเงินของบิ๊กโจ๊กกับบัญชีของพันตำรวจโทคริส และยังมีการปล่อยข้อมูลในสำนวนการสอบสวนด้วย ซึ่งทางทนายเนี่ยย้ำนะครับ บอกว่ามีหลักฐานว่าธนาคารต้นทางเนี่ยยืนยันแล้ว ว่าการเงินของบิ๊กโจ๊กไม่ได้เชื่อมโยงกับบัญชีม้า ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับข้อกล่าวหาเรื่องของการซื้อตั๋วเครื่องบินให้กับเจ้าหน้าที่ปปช ทีมทนายก็ชี้แจงเรื่องนี้ครับ ทีมทนายชี้แจงบอกว่าการซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจโทคริสปริยเกตเป็นผู้ซื้อตั๋วเครื่องบินให้กับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสามีภรรยาและก็บุตร เดินทางไปกลับหาดใหญ่ ส่วนพันตำรวจโทคริสก็เดินทางไปด้วย แต่ตำรวจชุดทำคดีเนี่ยกลับนำมาเชื่อมโยงกับสำนักงานปปช มองว่าก่อให้เกิดความเสียหายแล้วก็สร้างความไม่ชอบธรรมในการทำหน้าที่ของปปช แล้วก็ยังได้ย้ำบอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย ท่านไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเที่ยวบินนี้ที่เกิดขึ้นครับ